นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรเบอร์ใหม่เอาบอกอีกทีหนึ่งเบอร์ใหม่
เบอร์โทรก็ 0971129725 ครับ
ครับผม ครับผมใช่
พวกนี้
ถามความรู้สึกเด็กรุ่นใหม่
สำหรับผมนะคือที่ผมฟังอ่ะตอนแรกผมก็ฟังที่บ้านอ่ะผมซื้อตู้บลูทูธพวก
เออ
JBL Boombox 2 พวก Boombox 3มาฟัง
อื ม อ่า
ผมฟังผมว่ามันเสียงดีนะสำหรับฟังในปาร์ตี้ในห้องอ่ะแต่พอผมได้มาอยู่พวกเนี้ยกับพ่อผมอ่ะ
อ๋อ อ่า
ผมมาฟังพวกเนี้ยผมรู้สึกว่าเวลาฟังอ่ะรายละเอียดแล้วก็เสียงร้องอ่ะ
อืม
มันจะมีรายละเอียดคมชัดแล้วก็เสียงมันจะดีมากเวลาเรา
อืม อืมเพราะว่าบางคนเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยได้คุ้นกับของเก่าๆไงก็เลยอยากถามเราอายุเท่าไหร่นะหนู
ใช่ใช่ใช่ 18 ปีครับ
18 ปีนะเห็นไหม18 ปีแต่เก่งนะ
ใช่ เพราะผมอยู่พวกนี้ได้2 ปีผมฟังเนี่ย
เออ
แต่ก่อนผมเอาตู้บลูทูธในห้องเดียวเนี่ยผมบลูทูธผมเอาไปขายทิ้งเนี่ยผมเอาพวกแอมพวกเนี้ยไปใช้แอมฟังเพลงแล้วก็ลำโพง
เออ เพราะว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่ก็จะบลูทูธนะ
แต่ฟัง
ก็เลยอยากจะรู้ว่าเออเด็กรุ่นใหม่เขามีความรู้สึกยังไงกับตู้ลำโพงแบบนี้
อ่า ถ้าฟังจริงๆอ่ะพวกนี้นะ
เออ
เสียงมันดีกว่าบลูทูธมากครับมันจะมีมิติกว่าเวลาฟังเพลง
อืม อืม
เวลาเราฟังเนี่ยอย่างบลูทูธเนี่ยผมบอกตามตรงว่าบลูทูธอ่ะราคามัน อย่าง JBL Boombox 2คู่นี้ก็จะอยู่ประมาณตู้หนึ่ง10,000 กว่าบาท
อืม
แต่ถ้าเทียบกับลำโพงพวกเนี้ยอย่างคู่เนี้ยก็อยู่ประมาณ9,500บางคนเขาจะไปเลือกซื้อบลูทูธแต่
อืม อืม
มาฟังเสียงจริงๆอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยมันจะหมดเยอะกว่าก็จริงแต่รายละเอียดมันได้ครบกว่า
อืม
อย่าง ฮะ
ทำไมเพิ่งปิดแมสอ่ะ
ผมก็มาที่ร้านคุณหนุ่มนะครับ คุณหนุ่มตลาดปัดนะครับ วันนี้เจอคุณลูกชายนะครับชื่ออะไรนะครับวันนั้นลืมถามชื่
ชื่อกล้องครับ
อกล้องนะครับ น้องกล้องต้องเรียกว่าน้องกล้องดีกว่านะ
ไอ ใช่น้องกล้องผมชื่อกล้องอายุ18ครับเป็นลูกชายของคุณหนุ่ม
ครับผม ครับ
เนี่ย
แล้วลดอีกนิดนึงก็ได้
แต่วันนี้จะมารีวิวพวกลำโพงเครื่องเสียง
เดี๋ยวลดเสียงนิดนึงก็ได้
ได้ได้ได้
คือ วันนั้นเราบอกเบอร์โทรไปเป็นเบอร์โทรของคุณ
ของ ของคุณพ่อ
ครับผมอาจจะสื่อสารกันไม่ค่อย
วันนั้น ใช่ใช่สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนมารีวิวเขาบางทีโทรไปเขาอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้ ก็คือบางทีเราเป็นคนรีวิว แต่เราบอกราคาบางทีก็งงกันใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้ต้องบอกแล้วบอกเบอร์โทรใหม่นิดนึงดิ
วันนี้ขอเปลี่ยนเบอร์โทรเป็นเบอร์โทรของผมคือ097 11 112 9725ครับ
097 ครับผม
ถ้าใครจะเอาเบอร์นี้เข้าไลน์เป็น UID เลยก็ได้ครับ
อ๋อ ก็คือเอาเบอร์นี้ก็คือขึ้นเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
เอาเบอร์นี้ใส่ในไลน์ก็คือขึ้นเลยเหมือนกันครับ
อ๋อ อย่างนั้นเดี๋ยวเราเอาเบอร์นี้ขึ้นหน้าจอดีกว่านะครับ
อ่า
จะได้ติดต่อกับลูกค้าได้ง่ายนะครับ
ครับ เพราะว่าวันนั้นลูกค้าสั่งไปไงบางคนก็ไม่ได้ส่งของให้เพราะว่าหาที่อยู่ไม่เจอ
อ๋อ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆ
เหรอ
อ่า
คือต้องบอกว่าคลิปที่แล้วที่เรารีวิวโอ้โหมีลูกค้าขอเบอร์โทรขอ ที่อยู่พิกัดเยอะมากนะครับ เยอะมากได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ
ใช่ใช่
คือโดยเฉพาะพวกไมโครคอมเปอร์แล้วก็
พวกเครื่องเสียง
ลำโพงที่เป็นราคาถูกๆอ่ะ
อ่า
ตอนนั้นอ่ะโอ้โหคนถามมาเยอะมากคู่ละเท่าไหร่นะตอนนั้นที่เรา
ใช่ 390พวกนั้นตอนนั้นก็หมดสต็อกมันพอมีเข้ามา
อ๋อวันนี้เรามีอะไรแนะนำวันนี้แนะนำอะไรบ้างครับ แนะนำอะไรบ้างนะ
ตัวนี้ที่เปิดจะเป็นตัวนั้น
ตัวนี้เปิดอะไรครับ
จะเป็นแอม
เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เป็นแอมของ
ของ Onkyo
Onkyo นะครับ
ตัวนี้เป็นรุ่น A 5000
ครับผม
ไอตัวนี้เป็นไฟ110นะ ใช้งานได้ปกติเลยครับ
ใช้งานปกตินะครับ แล้วก็ ราคายังไงครับ ตัวนี้ต้อง
ตัวนี้อยู่6,500
6,500นะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าบอกว่าอยากรู้ราคาอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้ 6,500พอหม้อแปลง
ตัวนี้ อันนี้พร้อมหม้อแปลงเลยใช่
ใช่เข็มกระดิกปกติหมดเลยครับมีไฟโชว์ข้างหน้า
นี่นะครับ เดี๋ยวผมมาดูรายละเอียดนิดหนึ่ง
ตัวนี้สภาพสวยครับ 90% เปิดกับลำโพงคู่นี้
คู่ไหน โอ้ นี่เราเปิดของโซนี่นะครับนี่
โซนี่ แต่โซนี่ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าครับ อันนี้จะเป็น3ทางแต่ตรงเนี้ยไม่ใช่อันนี้เป็นดอกเปล่านะดอกลม ดอกตัวนี้จะไม่มีสายไฟเชื่อมแล้วมันจะเป็นดอกลมเนี่ยดอกจริงๆมันอยู่นี่ อันนี้เขาจะทำให้เบสมันนุ่มขึ้นเฉย
ดอกลมนี่คือเขาทำเพื่อให้มันเป็นยังไง ให้มัน
ๆดอกลมคือจะเป็นเสียงเบสเป็นเบส
อ๋อ เป็นแบบเหมือนไม่มีสายไฟมา
ดอก ไม่มีสายไฟไม่มีอะไรเนี่ยเป็นตัวกลางตัวนี้เป็นตัวขับ
เพื่อให้ เพื่อให้เบสมันมาตรงนี้นะ
เหมือนพวกลำโพงสมัยใหม่จะเป็นพวก JBL Boombox 2อ่ะมันจะพวกนั้นจะเป็นดอกลมหมดเลยมันจะใช้ดอกกลางเป็นตัวขับตัวนี้เพื่อที่ว่าให้เบสมันนุ่ม
อ๋อ อ๋อดอก เป็นตัว อันนี้เป็นความรู้นะ บางทีผมไม่รู้นะ
จริงๆดอกมันแค่มีแค่2ดอกแค่นี้ครับ
อันนี้นะครับ อ๋อนี่ครับ
เนี่ยพวกนี้มีหน้ากากหมดเลย
หน้ากากนะครับ
อันนี้จะเป็นตัววินเทจสภาพ 95%
ครับผมตัวนี้ยังไงราคา
ตัวนี้ขายอยู่ 7,500 ตัวนี้หายากเลยแทบไม่มีเลย
7,500นะ
เป็นตัวเก็บ
เดี๋ยว ผมถ่ายรูปไว้หน่อยนิดนึงนะครับ
ได้
ตัวนี้เป็นตัวเก็บดีกว่านะครับนะโซนี่นะครับ
ใช่
เป็นโซนี่
เป็นงานเก็บสำหรับคนที่ชอบตัวนี้
เป็นโซนี่นะครับ
แต่ตัวนี้สภาพสวยครับซื้อไปเก็บได้ซื้อฟังก็ได้เสียงดีครับ
ครับผม
แล้วก็จะม
ผ่านตัวไหนบ้างครับ
ี
ตัวนี้ เป็นของ
Pioneer
Pioneer นะครับ Pioneer
ตัวนี้ผ้ากระสอบแต่จะเปิดข้างหน้าไม่ได้ตัว
อ๋อ
นี้จะมาเปิดข้างหลังงานตัวนี้งานสวย
ตัวนี้งานเปิดข้างหลังนะครับ
ใช่ใช่ Made in Japan ครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับเสียงทุ้มแหลม
ครับผม
ตัวนี้กำลังขับวัตต์ความยืดหยุ่นอยู่25 วัตต์ 8 โอห์ม
ครับผม
คู่นี้เอา 4,000 พร้อมส่งครับ
4,000พร้อมส่งนะครับ
ครับ
สภาพพร้อมใช้งานนะครับ
ตัวนี้สภาพสวยไม่แทบไม่มีตำหนิ
นี่นะครับ
สภาพสวยๆตำหนิก็จะมีฝั่งโน้นนิดเดียวตรงหน้ากาก
อ๋อครับผมนิดเดียวนะตัวนี้นะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับ คู่ละเท่าไหร่นะเมื่อกี้บอก
4,000 ครับ
4,000นะครับ คู่นี้นะครับ
อันนี้รีวิวไปแล้วแล้วก็นี่จะมีตัวนี้เข้ามาใหม่
ตัวนี้นะครับ
ของ Pioneer เหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นดอก 12 นิ้ว ตรงปรับเสียงแหลมตัวนี้เสียงใสมากครับตู้หนักประมาณ20 กว่ากิโลอ่ะข้างละ
ครับผม
อันนี้เสียงดีคู่นี้ผมเอาอยู่ 6,500 บาทพร้อมส่ง
6,500พร้อมส่งนะครับคู่ละนะ
ครับ แค่ค่าส่งคู่นี้ก็เกือบพันละ
นี่ครับ ของไพโอเนียนะครับ ตัวนี้นะ <laughs> ท่านผู้ชมรู้แล้วครับ ร้านนี้คือแบบปล่อยออกอย่างเดียวนะครับ ร้านนี้เขา ใครไปใครว่าบางคนมาดูคลิปโอ้โหช้าแล้วบอกว่าหมดไปยังก็ไม่รู้ถาม
ใช่ใช่เพราะว่าลูกค้ามาดูบางทีเขาผ่านไป2 อาทิตย์มาดูเงี้ยจริงๆของมันไปตั้งแต่คลิปลงแล้วก็มี
บางคนถามว่าของยังอยู่ไหมผมบอกว่าเดี๋ยวโทรไปเลยไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่หรือเปล่า
บางทีถ้าจะดูจริงๆคือวันสองวันอ่ะก่อนคลิปลงก็เข้ามาดูได้เพราะว่าผ่านไปอาทิตย์นึงบางตัวบางทีตัวที่เราต้องการมันอาจจะไปแล้วก็ได้
ไปแล้วก็ได้นะครับ ตัวนี้แล้วตัวไหนบ้างครับ
ใช่
ตัวแนะนำไปเรื่อยๆเลยครับ
อันนี้จะเป็นเทคนิคครับอันนี้เป็นตัววินเทจ เนี่ยไอ ตัวนี้จะมีตำหนิตรงเนี้ยคู่นี้เอาอยู่ 4,500 บาทครับแหลมมันจะเป็นตัว
เทคนิคนะครับ
เขาเรียกแหลมอะไรผมจำไม่ได้พ่อผมเคยบอกไว้อยู่
ก็คือสภาพเปิดได้ปกตินะ
เปิดได้ปกติครับแต่ว่ามันแค่จะมีตำหนิตรงนี้เป็นตู้วินเทจเป็นงานเก็บ
นะครับ
พวกนี้มีหน้ากากหมดเลยนะอันนี้เปิดโชว์หน้าเฉย
นะ อันนี้เปิดโชว์หน้านะครับผม
ครับแล้วก็จะมี อันนี้เข้ามา เป็นตู้โซนี่5ทาง Made in Japan อันนี้ไม่ใช่ของบ้านเรานะเป็นของมีคอมโป
เป็น เป็นมินิคอมโปนะครับ อันนี้เปิดหน้ากากให้ดู
ตะแกรงเหล็กครับหน้ากาก
หน้ากากนะครับ
เนี่ยอันนี้จะเป็นดอกมันจะเป็นอันนี้เป็นเสียงเบส
ครับ
กลางแหลมเนี่ย5ทางครับ คู่นี้เอาปล่อยอยู่ 4,900 บาทครับ
4,900นะครับคู่นี้นะ
มันเป็นของมินิคอมโปรุ่นท็อปอะครับ
อืม
แต่ตัวนี้ราคามันจะค่อนข้างสูงกว่าโซนี่บ้านเรา อันนี้เป็นรุ่นท็อปของญี่ปุ่น Made in Japan ไม่ใช่ไทยแลนด์นะ นี่ Japan เลย อันนี้กำลังขับอยู่ที่100เอ้ยไม่ใช่ รับวัตต์ได้อยู่ที่ 168เอ้ย6โอห์มครับ
ครับผม ครับผม อันนี้นะครับ เป็นของโซนี่ของไม่ใช่ของบ้านเรานะ
ไม่ใช่ของบ้านเราญี่ปุ่นในภาษาญี่ปุ่นเต็มเลย
อืม
รุ่น SS MD 919ครับ รุ่นท็อปของญี่ปุ่น
ครับผม อืม
ราคาจะสูงกว่าของไทยพวกนี้
ครับผมนะครับ อันนี้ หนักหนักมากไหมเนี่ย
คู่นี้ก็ประมาณ10โล
<laughs> ไม่ธรรมดานะความหนักเลยครับ เนี่ยครับ
ของบ้านเขาทำดีพวกนี้
ครับ
อันนี้ National
แล้วไล่มาของ National นะครับ ตัวนี้
อันนี้ตัวเล็กเอาไปทำเสียงกลางแหลมได้ อันนี้เอาคู่พันละ1,200 บาท แต่อันนี้จะเป็นดอก อันนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดหน้าให้ดู
อันนี้เป็นของ National นะครับ
National อันนี้จะเป็นดอก เสียงดอก full range กลางแหลมในตัว
อืม ครับผม
เนี่ย ตรงนี้จะเป็นรูเบสไม่ใช่ดอกนะ
อืม
อันนี้เป็นดอกเดียว เป็นงานวินเทจไว้ตั้งโชว์สวยๆ
ครับผม
เสียงดีครับ ตัวนี้เสียงใส
ครับ คู่ละเท่าไหร่นะเมื่อกี้
1,200 บาท
ครับผม อันนี้1,200นะครับ เป็นของ National นะครับ เหงื่อเข้าตาผมนะครับท่านพี่นก
อันนี้โซนี่เหมือนกัน แต่รุ่นใหญ่กว่ารุ่นนั้นอีก
อันนี้เป็นของโซนี่นะครับ
โซนี่ตัวนี้หายากไม่ค่อยเจอเลยในไทย แทบไม่มีเลยครับตัวนี้
โอ้สวยมากเลยนะ เดี๋ยวผมดูนิดนึง เดี๋ยวผมถ่ายรูปนิดนึงนะ นี่นะครับ ของโซนี่นะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็
โอ้ยังไงครับ
ตัวนี้พ่อผมเขาปล่อยอยู่
เดี๋ยวดู
6,500 ครับ
6,500นะครับ
6,500 บาท
โซนี่
ตัวนี้ก็ผลิต Japan เหมือนกัน ข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้เป็นรุ่นท็อปของมินิคอมโปน่าจะเป็นท็อปสุดแล้วมั้งตัวนี้
ครับผม อืม
เพราะว่าในไทยน่ะ มีนำเข้าไม่ ในไทยน่าจะไม่เกิน1,000คู่นะคู่นะ
อืม อันนี้เรียกว่า
อาจจะไม่ถึงจริง เพราะว่าหายากมากตัวนะ
เนี่ยนะครับ
แต่สภาพมันจะประมาณ 70-80% ไม่ค่อยสมบูรณ์สภาพนะ
ผมว่าก็ยังใหม่อยู่นะ
แต่ในตู้มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะมีอีกข้างหนึ่ง
ครับผม
อันนี้จะเป็นหน้ากากของเขาเนี่ยเวลาปิดหน้ากาก
เวลาปิดหน้ากากจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ประมาณนี้
อืม
ไอ้ผมเปิดหน้ากากโชว์ไว้
ครับผม
ทุกคู่ในนี้มีหน้ากากหมดครับ
มีหน้ากากหมดนะครับตรงนี้
ถ้าคู่ไหนมีหน้ากากมันจะแจ้ง
เดี๋ยวลดเสียงลงนิดนึงก็ได้นะครับ ผมว่าเสียงดังไปนิดนึง โอเคนะครับ อันนี้เปิดให้ดูนะครับ วันนี้ก็อากาศร้อนมากแล้วก็ฝนตกนะครับ
ฝนตกอันนี้เป็น Boston T830 ตัวเก่า
ตัวไหนครับ
เนี่ยบอสตัน
บอสตันนะครับเนี่ยนะ
ตัวนี้ของ USA ครับ อเมริกา สภาพก็ได้ประมาณ 90% สภาพสวยครับเลย
ครับผม อันนี้
คู่นี้ พ่อผมเคยปล่อยไปอยู่10,000 กว่าบาท คู่นี้เอาไป 9,500 บาท
นี่ครับ 9,500นะครับ
มันมีอันนี้ไม่ใช่คู่เดิมนะคู่ใหม่แต่คู่ในสภาพจะไม่สวยเท่าคู่เก่า
อ๋อก็คือปล่อยไปคู่หนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ใช่ มันมีมาสองคู่
นะครับอันนี้
อันนี้จะเป็น MD Quad ลำโพง ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าเป็นของเยอรมันมั้ง MD Quad คู่นี้เสียงดีครับเนี่ยอันนี้เป็นตู้มันจะเป็นสองทาง
ครับ อืม
คู่นี้ปล่อยอยู่ 6,500 ตัวนี้เสียงใสมากครับลองมาฟังดูได้เบสจะนุ่ม Onkyo
ตัวนี้ของ Onkyo นะครับ
แต่ไอตัวนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอาคู่นี้เอา700พอ เนี่ยสภาพจะไม่ค่อยสวยแต่ว่า
คู่ละ 700ส่วนมากไปใช้ประเภทไหนตัวนี้
ไอตัวนี้ใช้ฟังกับพวกแอมพวกนี้ว่าเราจะไปทำเป็นลำโพง ใช้พวกแบบ เป็นลำโพงคอมบ้านเราก็ได้เอาไปต่อเข้า sub บ้านเราแต่ตัวนี้เสียงดีนะ
อ๋อ ครับผม อืม
เน้นกลางแหลมเป็นพิเศษ
ตัวนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ
ใช้ได้ครับ
คู่ละเท่าไหร่นะครับกี่
เอา700ครับคู่นี้
700นะครับคู่นี้นะครับ Onkyo นะครับ นะครับผม
แล้วก็จะมีนี่อีกคู่นึงของยามาฮ่าญี่ปุ่น Made in Japan
นี่
ตัวนี้40วัตต์6โอห์ม
ครับ
ยามาฮ่าผลิต Japan แต่ตัวนี้ตำหนิมันจะไม่มีหน้ากากมานะข้างล่าง
อ๋อไม่
มีแค่ข้างบนมา
มีข้างบนจริงๆแล้วมีหน้ากากข้างล่างด้วยใช่ไหม
แต่อันนี้ ใช่ใช่จริงๆมันจะมีหน้ากากแล้วก็โลโก้ตรงเนี้ยคู่นี้เอา
อืม ครับ
ถ้ามีหน้ากากมาผมขายอยู่คู่หนึ่ง2,500นะคู่นี้เอา
โอ้ ตัวนี้ขาดหน้ากากนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็สภาพตู้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มั้ง
อืม
อาจจะมีตำหนิหน่อยเพราะว่าของเขาใช้มาเยอะหน่อย
ครับ
อันนี้คู่นี้เอา 1,400 บาทครับแต่ว่าเสียงดีนะ
1,400นะครับเสียงดีแน่นอนนะครับนะ
ใช้งานได้ปกติเลยของยามาฮ่า
ครับ ของยามาฮ่าด้วยนะครับนี่ นะครับ
แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้
นี่
ของ ฝรั่งเศส วาลาเดล ของฝรั่งเศสตัวนี้
อืม
Make in ฝรั่งเศสเลย
เป็นไม่เคยเห็นสภาพนะ
center
ไม่เคยอ๋อเป็นลำโพง center นะครับ
ใช่ใช่เนี่ย Make in ฝรั่งเศสเลยครับ
ครับผมนี่นะครับให้ดูชัด
รับได้ตั้งแต่10วัตต์ถึง100วัตต์4โอห์ม
อืม
ผลิตฝรั่งเศสเลย
ครับผม
นะตัวนี้ปล่อยอยู่ 3,500 บาทพร้อมส่ง
3,500นะครับพร้อมส่งนะครับตัวนี้
วาลาเดล
เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง นี่นะครับพร้อมส่งนะครับราคานี้นะครับ
เป็น center ของฝั่ง อะไรนะฝรั่งเศสเป็นของพวกยุโรป
ฝรั่งเศส ครับผม นะครับอันนี้
ตัวนี้เสียงดีครับ